สวัสดีครับ ท่าน FC ของผมทุกคน ทุกท่าน ท่านผู้ให้ความสนใจ ท่านผู้ให้ความนับถือและให้เกียรติ อีกทั้งบางท่านก็ให้กำลังใจผมมาผมรู้สึกดีใจมาก วันนี้เป็นอีกวาระหนึ่ง ที่เราได้มาเจอกัน ก็ได้นำเอาความรู้เอาสิ่งสวยๆงามๆเอาสิ่งที่แปลกๆมาให้ท่านได้ศึกษาและก็ชมกัน แต่หากว่ามีอะไรที่มันผิดพลาดหรือมันไม่ตรงกับความเป็นจริงอย่างไร ก็ขอให้โทรศัพท์ บอกกับผมโดยตรง ถ้าท่าน <coughs> ให้ความเชื่อถือและให้ความเคารพผมและให้ความเมตตาสงสารผม ก็กรุณาผมเป็นคนที่ไม่ถือเนื้อถือตัวครับ ก่อนอื่น ผมต้องเสนอแนะนำตัวเองว่า ก็ผมเป็น ท่านราชบัณฑิตพราหมณ์ผมเป็นพราหมณ์หลวง เพราะฉะนั้น ผมเป็นโหราศาสตร์ใหญ่ ผมสามารถที่จะดูอะไรต่างๆได้ ในเรื่อง ปัญหาของเรื่องวิชาโหราศาสตร์ ผมสามารถที่จะทำ วิชาในเรื่อง ไสยศาสตร์ สายมูเกี่ยวกับเรื่องการทำมาค้าขาย เปิดที่เปิดทาง <coughs> ผมก็สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าเกิดท่านสนใจก็มาหาผมนะ เอาว่าเข้าเรื่องมาว่าวันนี้ ผมมานั่งนี่ อันดับแรก ผมมีของดีสวยๆงามๆมาอวดท่าน ท่านไม่เคยเห็นหรอก เพราะว่ามันไม่มีในประเทศไทย นะครับเพราะเอิญ ไอ้เมืองนอกเขาทำ ผมก็เลยไปได้มา สวยมาก ถามว่าอะไรเหรออาจารย์ผมจะโชว์กล่องน่ารักน่ารัก นี่ครับสวยไหมสวยไหมครับ น่ารักมากเลย เป็นกล่องนะครับ จะเดินที่ไปไหนก็น่ารักดีสวยดีเลยนะครับ วันนี้ แล้วผมถือว่ามันก็มีราคาสูงพอสมควรนะครับ ราคาสูงทีเดียวเพราะว่า มันเป็นของเมืองนอกเขา แต่เราไม่ใช่เอาเมืองนอกมาคุย เราเอาความแปลกเอาความสวยงาม นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือความปลอดภัย แล้วอาจารย์เอามาทำไม ในนี้ผมใส่พระระดับล้านครับ พระที่ทรงคุณค่า เพราะว่าพระที่มีคุณค่านั้นไม่ใช่ใส่กระป๋องนมไม่ใช่ใส่กล่องเก่าๆ แล้วบอกเนี่ยครับวัดระฆัง ทุกคนก็เชื่อเนี่ยเก็บไว้ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย มันเป็นไม่ได้เลยครับ คุณมาดูพิพิธภัณฑ์ของอาผมสิ พิพิธภัณฑ์ของกระผมอ่ะ เครื่องที่ท่านจะใส่พระที่บรรจุพระ คุณมาดูซะ ผมไม่มีหรอกครับ แต่เรื่องใส่ตู้เซฟนั้นเป็นของสำคัญ ไอ้ที่เขาเอาไปฝากตู้เซฟเพราะมันมีราคาอันนี้เราไม่ว่ากัน มันก็คือตู้เซฟ แต่นี่อยู่ที่บ้าน มันก็ต้องมีสิ่งที่สวยงามน่ารัก และไว้สำหรับเก็บที่มันมีความศักดิ์สิทธิ์ เมื่อใส่เมื่อบรรจุเมื่อเอาไว้ในนั้นมันก็เกิดความสบายใจจะนั่งดูนั่งมองอะไรต่างๆมันก็ ซึ้ง ไม่ใช่ผมเก็บไว้ในกล่องเก่าๆขาดๆอะไรแล้วก็มาบอกท่านหรือเก็บไว้ในกระป๋องสังกะสีอะไรแล้วบอกนี่วัดระฆังแท้ของอาจารย์ปิ่นสันมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อย่างน้อยนี่ราคาเป็นหมื่นนะ ราคามันสูงนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกต่างๆในรูปที่ท่านเห็นเนี่ยอย่าง หีบเงินเล็กใบเล็กเนี่ย ราคาเป็นหมื่นนะ แล้วเนี่ยอย่างหีบทองเนี่ย หีบเงินอันใหญ่นี่หีบทองอะไรนี่ที่ท่านถ่ายออกมาเนี่ยในรูปที่รอบตัวผมเนี่ย เป็นที่บรรจุและที่สถิตของสถิตนะไม่ใช่สถิตไม่ใช่สิงนะฮะไอ้สิงนั่นผีนะฮะ เป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กระผมมีอยู่ อาจารย์ได้มาอย่างไงมีคนหลายคนถามมาว่า อาจารย์ได้สิ่งนี้มาอย่างไร สิ่งที่ผมได้มานี่ผมได้จาก การถ่ายทอดของท่านผู้ใหญ่ในอดีต คือปู่ย่าตายายของผม ผมได้มาจาก เจ้าพระยาบดินทร์ต้นสายสกุลของผม ถ่ายทอดตกมายังคุณตาที่สองคือเจ้าพระยาสุเรน ถ่ายทอดมาคุณตาที่สามคือเจ้าคุณตาชมเป็นบิดาของคุณแม่ผมคือท่านผู้อำนวยการเฉวียงสิงหเสนี คุณพ่อผมก็เป็นผู้พิพากษาคุณพ่อผมก็เป็นทนาย สำนักงานทนายความอุทัยธุราธร ชื่ออุทัยธุราธรนั้นก็เป็นชื่อราชทินานามบรรณศักดิ์ของคุณปู่ คุณปู่ชื่อในชื่อนามสกุลบุญนาค แต่ได้รับราชทินานามแต่งตั้งเป็นหลวงอุทัยธุราธร ไปเป็นเจ้าเมืองร้อยเอ็ด เพราะฉะนั้น โคตรสาคนาญาติของกระผม ก็ ใกล้ชิด ในรั้วในวังพอสมควร ท่านเจ้าคุณตาผม กับ สมเด็จปู่พุทธาจารย์ เป็นเพื่อนกัน เป็นรุ่นเดียวกันทำงานรับราชการในสมัยรัชกาลที่หนึ่งมาด้วยกัน จนเติบใหญ่ขึ้นมาสมเด็จปู่ท่านก็บวช โดยการที่รัชกาลที่สองเป็นผู้บวชให้ ก็เป็นพี่ท่าน เมื่อบวชให้ท่านแล้วท่านก็ครองในสมณเพศมา จนวินาทีสุดท้าย ถึงแก่อนิจกรรม สมเด็จปู่ใช้คำว่าอนิจกรรมนะครับ เพราะฉะนั้น สมเด็จปู่ก็ทำคุณประโยชน์ไว้ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองมาก แล้วก็มีพระประจำพระองค์ของ สมเด็จ รัชกาลที่หนึ่งอยู่กับผม มรดกพวกนี้ได้มาจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ผมไปเอาจากไหน ผมจะมีเงินจากไหนไปซื้อมา วัดระฆังราคาเวลานี้ท่านก็รู้ วัดระฆังของคนอื่นขนาดของคนอื่นนะเอ่ยชื่อนะฮะ เขายังตั้งได้ตั้ง78 ล้านน่ะ แต่ถ้าเผื่อว่าผมเสียใจ ผมเสียดายเป็นเพื่อนผมนะแต่ผมไม่เอ่ยชื่อท่านแล้วนะท่านไปดีแล้ว ที่ผมยังคิดถึงท่านอยู่เลยว่าจะไปเยี่ยมท่านลูกท่านอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะก็ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่ในฐานะที่ ผมเป็นเพื่อนพ่อเขา แล้วก็ สักถ้าเขาเรียกผมเขาก็เรียกอา เขาก็เรียกคุณอาเขาให้เกียรติผม แต่ผมก็ยังไม่มีเวลาไปเยี่ยมเขาเลย ก็เลยข่าวว่าเขาจะ มีปัญหาอะไรต่างๆในเรื่องการทำมาหากินอยู่เหมือนกัน แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้นั้น <coughs> จะต้องอยู่กับคนที่มีความดีนะครับ สิ่งพวกนี้ผมได้มาเป็นมรดกตกทอดและยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ได้มาโดย ผู้นำมาให้ผู้หยิบยื่นให้ผู้นำมามอบให้ และเคยได้ของปลอมไหมไม่เคยครับ ผมนี่ไม่เคยได้ของปลอมจริงๆนะ วัดระฆังจากอาจารย์ปิ่นสันนี่เชื่อแน่ 1,000,000% นะไม่มีของปลอมนะครับ เพราะว่าคุณตาผมนะเป็นถึงเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีที่เก็บของปลอมไว้ในบ้านเนอะ บางคนว่าเอาอาจารย์ปิ่นสันไปเดินท่าพระจันทร์โอ้โห ท่าพระจันทร์ผมเดินอ่ะ ผมไปกินก๋วยเตี๋ยว ผมไปบ่อย แต่ไปบ่อยก็คือ6 เดือนไปทีนะ ไม่ใช่ไปกันทุกวัน ไปก็ดูอะไรแปลกๆ ถ้าถามว่าที่ท่าพระจันทร์มีของแท้ไหม มีครับ ที่ท่านท่าพระจันทร์นะไม่ใช่ว่าเขาขายของเก๊กันหมดทั้งหมดทั้งท่าพระจันทร์แล้วไม่ใช่นะท่าน แล้วเข้าใจผิดกันแล้วนะ ปู่ย่าตายายของเขาแต่ละคนน่ะเฒ่าแก่บางคนหรือเศรษฐีบางคนหรือเจ้าของร้านบางคนเขามียศถาบรรดาศักดิ์นะครับ เขามีของของเขามาตั้งขายอยู่นะท่านดูออกหรือเปล่า ท่านเข้าใจไหม ว่าไอ้นี่ของใครไอ้นี่ของใคร แล้วมันเป็นอย่างไรมันแท้ยังไงมันเก๊ยังไง ท่าพระจันทร์ไม่ใช่เขาจะมีของเละเทะไปหมดไม่ใช่ครับท่าน ไอ้พระที่เขาทำขึ้นมาใหม่แล้วมาขายอะไรต่างๆถูกๆนั้นใช่เขามีมันเป็นการค้าของเขาเขาทำมาหากินครับเราอย่าไปเกี่ยวข้องเราอย่าไปเกี่ยวข้องกับเขาผมก็ไม่ยุ่ง เดินไปพระนี่ก็สวยดีพระนี่ก็สวยดีแต่ผมไม่เคยจับมา วุ่นวาย ทำไมล่ะอาจารย์ก็จับมามันมี DNA แล้วมาทำไม พระผมต้องมี DNA ทุกองค์ครับ ในบ้านหลังนี้คุณจับไหนก็ได้องค์ไหนก็ได้ดึงออกมาเลย และถ้าเผื่อคุณเช็คได้ตรวจพิสูจน์ได้ว่าเก๊ เอาหลักฐานมา ทนายอัยการผู้พิพากษาตำรวจและตัวท่านเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆพร้อมพิสูจน์ต่อหน้าผม ถ้าทุกคนลงมติอาจารย์ของอาจารย์เกนะผมเซ็นเช็คจ่ายเป็นรางวัลให้องค์ละ500,000 บาทบาทนะครับไม่ใช่กีบไม่ใช่เมืองลาวนะเมืองไทยเนี่ย และไม่ใช่เมืองเขมรด้วยนะฮะ ไม่ใช่เมืองเขมรด้วย เพราะฉะนั้น ท่านสบายใจ ท่านมาหาผมท่านจะได้จับท่านจะได้รู้ท่านจะได้จับผมให้จับมาองค์หนึ่งไป10 ล้านร้อยล้านผมมี ท่านมาจับดูเอาอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้นะแต่อย่าให้แตกนะครับท่านต้องระมัดระวังนะ เวลาจะจับนี่ต้อง อยู่กันบนพรมเลยนะ หล่นเลยขึ้นไปได้มีปัญหาแน่เลยนะครับ ของเสียแล้วท่านก็ไม่มีปัญญาใช้ผมด้วย แล้วก็เสียใจกันไปด้วยมันไม่ดีล่ะนะ แต่ถ้าท่านอยากจะดูเนี่ยอันนี้เอาราคาองค์ไหนจังนี่ ราคาเยอะนะอันนี้สูงนะอันนี้ต่ำๆนะรอลงมา เอาไปสูงมันต่ำยังไงอาจารย์ทำไมไอ้นี่สูงไอ้นี่ราคาไม่เท่ากัน ท่านชอบคนสวยไหม ท่านชอบมีแฟนสวยไหม หรือท่านชอบทีนี้ คิ้วตกตาเหล่ปากแหว่งจมูกโหว่หรือท่านชอบงั้นเหรอเป็นแฟนเอางั้นเหรอ ทุกคนก็ชอบหน้าตาแฟนที่สวยๆงามๆกันใช่ไหมครับ พระวัดระฆังก็เป็นอย่างนั้นนะครับ มีความคมมีความชัดมีความลึกมีความหนึบมีความแน่น มีความแกร่งมีความสวยมีความเก่า มีความแท้9ประการเป็น10 ล้านครับ ผมมี200 ล้านมี2องค์ องค์ละ100 ล้าน นี่อยู่2องค์ แล้วองค์ละ1,000 ล้านโอ้โหอาจารย์ขี้โม้แล้ว มาดูครับที่รัก อาจารย์เป็นสารขอเรียนเชิญมาดูวัตถุมงคลชิ้นละ 1,000 ล้านบาท แล้วเมื่อเห็นแล้วเป็นยังไงซื้อได้ไหม ขอโทษไม่ขายครับ ไม่ขาย ถ้า 1,000 ล้านผมขายเหรอป่านนี้ผมรวยแล้ว <coughs> คนมาซื้อผมตั้งเยอะตั้งแยะไป มาถึงขอซื้อเถอะครับชิ้นนี้1,000 ล้าน ผมไม่ขาย ทำไมล่ะอาจารย์พันเงินพันล้านใช่ตอนนี้ผมมีไม่กี่พันหรอกผมมีไม่กี่หมื่น แต่เงินพันล้านใครๆเห็นก็เป็นเงินก็อยากจะได้ ถ้าผมได้เงินมาพันล้านแล้วคุณมาหาผมแล้วคุณมาดูอะไรอะครับ ผมเนี่ยเจ้าของพิพิธภัณฑ์ใหญ่มีสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้คุยขี้โม้โฉงเฉงแล้วเสร็จแล้วพอเข้ามาแล้วไม่มีอะไรสักอย่าง เหมือนคนบางคน ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง <coughs> ขอเล่านอกเรื่องไปนิดหนึ่งแทรกไปด้วย เป็นรูปเซียนใหญ่เซียนโตมีชื่อมีเสียง มาหาผมที่นี่ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยผมมีโซฟาแต่ก่อนเป็นห้องผมนั่งเล่นตรงนี้ มาถึงเดินเข้ามาเลยไหว้ผมก็ไม่ไหว้เขาได้รับการอบรมจากคุณพ่อคุณแม่ไหม จากครูบาอาจารย์ไหม จากสังคมที่ดีไหมว่าเจอหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ผมแก่ข่าวพ่อเนี่ย ขอประทานโทษแก่ข่าวคุณพ่อเขาครับ เขาไม่ได้ไหว้ผมเลยเขายืนอยู่ตรงนี้ข้างผมนี่ผมนั่งนี่ แล้วเขาถามผมว่า เขามองนะ ลุงเขาเรียกผมลุงโอ้ผมก็ยังไม่แก่นะผมยังเป็นหนุ่มอยู่เลยเสือกเรียกลุงอีกนะ เนี่ยเดี๋ยวพิพิธภัณฑ์เขาเห็นสองตู้เนี่ยครับ <coughs> โอ้โห เนี่ยเหรอพิพิธภัณฑ์แล้วก็ทำหน้าเบะเบะเหมือนกับดูถูกนะฮะ พิพิธภัณฑ์เนี่ยขนาดสองตู้เนี่ย กี่แสนแล้วกี่ล้านแล้วเนี่ย ในนี้ของกี่พันล้านแล้วเนี่ย มันรู้หรือไม่เนี่ยรู้จักหรือเปล่า ไม่ได้รู้เรื่องเลย ลุงพระองค์ไหนที่ลุงจะขายอ่ะลุงบอกว่าไปจะขายอ่ะบอกเฮ้ยใครไปบอกมีคนเขาไปพูดว่าลุงจะขาย พี่ก็บอกผมก็มองหน้าเขาแล้วก็บอกว่าที่นี่ไม่มีพระขายแดก ผมขอประทานโทษพูดหยาบ ที่นี่ไม่มีพระขายแดกเพราะมันไม่ได้แสดงกิริยาเคารพผมเลยอ่ะดูถูกด้วย <coughs> ผมก็เชิญออก ผมไล่ออกไปเลย และก็ยังมีอีกหลายคน ที่ไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติผมไม่ให้เกียรติพระ เพราะเขาไปเจออะไรสิ่งที่มันเราไม่ต้องไปเอ่ยถึงนะที่ทั่วๆไปนะเขาไปเจอมา เขาก็นึกว่าเราจะเป็นเหมือนอย่างเขาเขามาถึงเขาบอกว่า ลุง ผมทำบุญเท่านี้ เขาก็ส่งตังค์ให้ผม ผมก็มองหน้าเขาโอ้โห พระวัดระฆัง ราคาองค์เป็นล้านเนี่ยนะ มันทำบุญกับผมแค่นี้นะ ผมก็เลยบอกเขาบอกที่นี่คือสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามครับ ที่นี่ไม่ใช่สมเด็จวัดกะละมังครับ ถ้าคุณจะซื้ออย่างนี้คุณต้องไปที่ตลาดนัดครับ สมเด็จวัดกะละมังเขามีขายองค์ละ20 บาทครับ อย่าดูถูกครับ ในเรื่องวันนี้เนี่ย ผมก็ได้เอาสิ่งที่น่ารักสวยๆมาอวดแล้วผมอวดแล้วเพราะผมชอบนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผมนั้นจะต้องอยู่ในสิ่งที่ สวยงามสะอาด เป็นมงคลทุกที่ครับถ้าเรามาดูในพิพิธภัณฑ์ผมท่านมาดูแล้วจะตะลึงเลยว่า ของเก่าของแท้ของสวยของจริง ไม่มีของปลอมนะครับเอาละผมจะเปิดให้ดูนะ <coughs> ในนี้นะ นี่ครับ ในนี้เปิดเป็นกล่องเห็นไหมฮะสวยงามมากเลยนะครับ แล้วผมก็บรรจุพระไว้ พระที่อยู่ในกล่องนี้เป็นพระที่สวย 9 ประการ ราคาสูง นะครับ ราคาสูงไม่ต้องไปบอกว่าสูงเท่าไหร่ เพราะเกิดพวกน้องๆหรือเพื่อนๆหรือคุณมาบอกว่าขอผม บูชาหน่อย ถ้าผมบอกไปคุณไม่มีปัญญาหรอกครับเพราะมันสูง เว้นแต่คุณจะบอกว่า ผมทำบุญกับอาจารย์เท่านี้นะ และคุณเป็นคนที่ผมรักคุณให้เกียรติผมคุณรักผมคุณอุตส่าห์มาเยี่ยมผม ผมจับให้ไปเลยองค์ละ เกือบบอกราคาแล้วมั้ย พระในนี้เป็นพระสวยครับ เป็นพระสวยมากนะครับ และอยู่ในนี้ไม่ใช่อยู่ในนี้อย่างเดียวนะครับยังยกขึ้นมาอีกนะฮะ เห็นไหมครับ แต่เพราะกล่องมันก็น่ารักแล้วนะผมก็ชอบอยู่แล้วล่ะในกล่องนี้นะครับก็ยังมีพระพิมพ์วังอยู่อีก เห็นไหมครับ พระพิมพ์วังอยู่ในนี้พระพิมพ์วังที่คัดไว้แล้วนะที่มีระดับสวยๆนะ ถ้าใครเขา มาทำบุญก็เอาไป แต่ถ้าเขาไม่ทำบุญก็เก็บนะฮะนี่ก็เก็บลงไปอย่างนี้ แล้วก็ ปิดอย่างนี้ <coughs> ก็เป็นสิ่งที่สวยดีน่ารัก เห็นไหมผมเอาของดีๆ <coughs> แล้วมันยังมี อันอื่นอีกนะ ผมมีเยอะนะครับของน่ารักน่ารักอย่างนี้มีเยอะ เพื่อเอามาไว้ ใส่ สิ่งที่เป็นมงคล นะครับ ไม่ใช่ใส่กล่องเก่าๆแล้วก็มาทั่วเนี่ยว่าระฆังแท้ผมทำไม่ได้หรอก เพราะว่าผมรักปู่ผมมาก แล้วคุณมาแล้วคุณมาไหว้ปู่องค์ใหญ่ว่าลุ่มเทิมเลย ปู่สมเด็จซึ่งท่านใจดี ท่านอยู่ในพิพิธภัณฑ์ห้องด้านข้างผมนี่แหละ เมื่อท่านมาแล้วผมก็จะเปิดให้ท่านชม นะครับ อย่างคนเมื่อกี้เนี่ยเขาเห็นแค่นี้เขาบอกพิพิธภัณฑ์มีแค่นี้เหรอ ไอ้แค่นี้ตัวมันยังซื้อไม่ได้เลยครับ เบาะเนี่ยในนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นล้านแล้วนะเนี่ยในนี้ ถามว่ามันเป็นจริงเหรออาจารย์เป็นจริงสิมาดูสิ ไม่ใช่มโนพูดมานั่งคิดเอาว่าโอ้ยนี่พันล้านไม่ใช่ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาองค์เดียวอ่ะ พระประจำตัวพระประจำพระองค์ของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าน่ะพันล้านน่ะถูกหรือแพง ผมว่ามันจะถูกไปเลยซ้ำไปนะน่ะ แค่องค์เดียวเท่านั้นนะเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เนี่ย แล้วองค์อื่นล่ะ แล้วของอย่างอื่นล่ะของที่ ไม่มีอีกแล้วเนี่ย แล้วมีความสำคัญอย่างเงี้ย เอาอีกสิ่งหนึ่งก็ได้ แต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะ ท่านมาดูเอง ถ้า บุคคลคนหนึ่ง มีพระสมเด็จปู่ ติดตัวในวันนั้น ติดตัวไปในวันนั้นผมเชื่อ 1,000,000% ไม่ตกน้ำตาย ผมเชื่อแน่เลยผมเสียใจว่าคนคนนั้นผมเกิดไม่ทัน แต่ผมก็รักท่าน ท่านดี ท่านสวยท่านน่ารักแต่บุญท่านน้อย แล้วท่านก็มีด้วย ท่านมีพระของสมเด็จปู่ด้วย แต่ดันวันนั้นไม่เอาไปเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นใครเอาพระจากอาจารย์ปิ่นสันไปจากที่นี่กรุณาเอาไป เลี่ยมแขวนคออย่างผมเนี่ยแขวนติดตัวตลอดวันตลอดคืนผมรักของผมเลย แล้วผมมีอะไรบ้างล่ะชีวิตผมก็ปลอดภัยสุขสบาย แล้วผมก็อยากจะให้ญาติสนิทมิตรสหายคนทุกคน สุขสบายอย่างผมใช่ไหมครับ เมื่อได้พระไป ก็เอาไปเลี่ยมอันนี้เลี่ยมกันน้ำอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย แล้วก็ <coughs> ข้างหลังนั้นสวยมากพระองค์นี้สวยที่สุด แล้วราคาก็สูงด้วย แต่ผมไม่ได้ขายหรอกเพราะเป็นพระประจำตัวที่ท่านปกปักรักษาคุ้มครองผมกลางคืนผมก็ใส่นอน ผมถอดไปเดี๋ยวเดียวตอนอาบน้ำแล้วผมก็มาใส่คอถึงจะใส่อาบน้ำน้ำก็ไม่เข้าเพราะผมเลี่ยมไว้ เห็น <coughs> ไหมครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ เมื่อเข้าลุกและเข้าเรื่องแล้วเราก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง หยิบอันนี้แหละ หยิบอันนี้แหละเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็บอกแล้วว่าพระในนี้เป็นพระที่สวยพระในนี้เป็นพระที่แท้ คมชัดลึกหนึกแน่นแกร่งแข็งแท้สวย9ประการครบเลยครับ นี่ผมยกตัวอย่างให้ดู <coughs> นี่อยู่ในถุงนะครับ ผมเก็บไว้ในถุงนะฮะ ทีนี้อ่ะถ้าเก็บไว้ในถุงแล้วเอามาดิ ยกขึ้นมาสิ หลังกาบนะครับ มันก็รู้ หลังกาบนี่มันแพงแล้วมันสวยขนาดไหน หลังกาบมีหลายชนิดนะครับ หลังกาบเล็กหลังกาบใหญ่ ของผมเนี่ย หลังกาบใหญ่ เห็นไหม แต่บางคนเขาก็เรียกว่า หลังกระดาน หลังกระดานใหญ่พาดตรงมานี่ก็มีครับผมก็มี อันนี้ หลังกาบเล็กหรือกระดานเล็กก็ได้ที่เขาเรียกกัน พระองค์นี้ก็อยู่ในพระพุทธรูปพิมพ์พระประธาน พิมพ์ใหญ่ พระประธานพิมพ์ใหญ่ทรงเจดีย์ เนื้อพุทธคุณ ผงมหาราช เห็นไหมอ้าวผงมหาราชอะไรก็ข้างหลังนี่ หลังกระดานแล้ว มีผงมหาราชบรรจุอยู่54ผงในนี้54ผงอุ้ยอาจารย์ทำไมมันเยอะอ้าวมหาราชผมก็รู้แล้วคำว่ามหาแปลว่ายิ่งใหญ่ มหาราชคือ มันเป็น ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย มหาราช พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ต้องไปจับสั่นนะไม่ต้องไปอะไรตรงนี้อะไรเราไม่ต้องเลยครับพระผมไม่ต้อง บอกเพียงว่า จับมาอยู่ในคออย่างนี้ แล้วจับมา พูดเหมือนเราพูดกันกับคนธรรมดานี่แหละ แต่เราให้เกียรติท่านว่า เด็ดปู่จ๋า ปกปักรักษาหนูนะคุ้มครองหนูนะจ๊ะ ปู่ชอบพูดอย่างนี้ ปู่พูดเพราะนะครับ ปู่ไม่พูดครับผมนะฮะไม่มีนะครับ คุณจำพระกลางคืนก่อนนอน ปู่จ๋าคุ้มครองหนูนะเมื่อคืนผมฝันดี ผมก็รู้ว่าผมจะ ได้ลาภใหญ่ผมก็เข้าใจ และทุกครั้ง ที่ปู่มาหาที่ปู่มาเยี่ยมในความฝันในนิมิต สิ่งเลวร้ายไม่ฝันร้ายปู่ปกปักรักษาโดยตลอด ผมนอนหลับสบาย ผมนอนผมต้องมีพระ ปู่วางไว้ มีอยู่ที่คอตัวผม แล้วพระนี้ ใครพิชิตผมใครให้ร้ายใครอะไรเขาก็แพ้ทายตัวเอง ผมก็ดำรงคงอยู่ได้ อย่าลืมนะครับความสำคัญของพระสมเด็จวัดระฆัง ผมจะยก อีกชุดหนึ่งให้ท่านได้เห็น แล้วก็เป็นพระประจำตัวผมด้วย เพราะว่า พระชุดนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ <coughs> นี่ครับน้องก็ส่งมาให้ผมแล้ว นี่เป็นอีกชุดหนึ่ง ที่กระผมใช้ประจำ เวลาไปผมก็อาจจะใส่สองเส้นมั่งอะไรอย่างต่างนี้ เพราะว่า ใส่เป็นบ้าเลยเหรอไม่หรอกนะครับตอนผมเป็นตำรวจผมใส่54องค์นะครับ เต็มคอเลย ถามว่าใส่ไปทำเพราะอะไรแต่กลัวตายครับมาบอกกันตรงๆนะครับ เพราะว่าไอ้คนอื่นที่มันไม่กลัวตายก็ตายหมดแล้วนะ รุ่นเดียวกับผมเหลือ7คนนะ แล้วเวลานี้ก็80ไปหมดแล้วเนี่ย จะเหลืออยู่อีกเปล่าก็ยังไม่รู้เลย7คนที่เหลือมาเนี่ย นะครับ ผมก็เป็นครูฝึก แล้วผมก็ใส่มาแต่ชุดอย่างนี้อยู่กับผมมาโดยตลอด ผมจะบอกให้ฟังชุดนี้ใครๆก็รู้ครับ ใครก็รู้จักพระองค์เนี้ย เขาก็มี คนใหญ่คนโตเขาก็มี ผมก็พอมีโอกาส ได้ กุศลผลบุญกับเขาบ้างได้มา อันนี้ผมบอกชื่อฮะบางคนก็ยังไม่ทราบอันนี้คือ ไพรีพินาศ วัดบวรรุ่นแรก หลายล้านนะฮะ ตอนนี้หลายล้านนะฮะ ถามอาจารย์พิสารขายเสียใจฮะ ผมไม่ขายหรอก ต้องอยู่กับผมเพื่อให้น้องๆได้มาเห็น แล้วมันดียังไง <coughs> ขอประทานโทษผมไม่ได้โกหกนะที่ผมพูดต่อปากกันออกเทปนะเนี่ย คนที่เขาเป็นคิดร้ายกับคน กับผมอ่ะ เมื่อตั้งผมเริ่มทำราชการจนกระทั่งผมมานั่งอยู่ตรงนี้14 รายแล้วครับ14 รายแล้วครับ เขาได้จากผมไป14 รายแล้วเพราะเขาคิดไม่ดีเรื่องของเขาผมไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้น เมื่อเราใส่ไพรีพินาศแล้วเราไปเป็นไพรีกับคนอื่นเรานะครับ คนคุณน้องเพื่อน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 สนิทผมทั้งหลาย ถ้าคุณไปมีไพรีพินาศอยู่กับตัวปกปักรักษาคุณ อย่าได้ไปคิด กูจะฆ่ามึงกูจะทำร้ายมึงกูจะทำให้มันเสียชื่อเสียเสียงอย่านะครับ คุณนะครับไม่ใช่เขา สมเด็จหลวงพ่อไพรีพินาศคุ้มครองเขานะครับ แล้วสิ่งที่ตายก็คือเรานะฮะไม่ใช่เขา เพราะฉะนั้น14 รายแล้ว นะครับ แล้วก็ยังมีอีกองค์หนึ่งเนี่ยอันเนี้ยองค์เนี้ยผมรักมาก แล้วเขียนไว้ว่าใครหมิ่นจงวิบัติ ก็ใครหมิ่นก็หมิ่นสิครับหมิ่นว่าผมอาจารย์ปิ่นสันโกหกหมิ่นว่าอาจารย์ปิ่นสันไม่ดีอย่างนี้เอาสิครับเชิญตามสบายผมไม่เกี่ยว แต่คนที่รักผมให้เกียรติผมผมก็อำนวยพรเมื่อเช้าผมไปใส่บาตรผมไปทำบุญ วันนี้ผมก็มาขอแบ่งบุญให้กับทุกท่าน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของผมด้วยว่าผมไปทำบุญมานะวันนี้นะตอนเช้าผมก็แบ่งบุญให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ และยังมีอีกองค์ใหญ่อีกองค์หนึ่งที่ผมไม่ได้เอามาอยู่ในตู้ ใครปลอมจงวิบัติ เอาดิครับใครปลอมเอาเลย แต่ผมน่ะไม่ปลอมด้วยหรอกนะ ที่พูดมานี้ก็เพื่อจะแสดงให้เห็นถึง พลังบารมี พลังบารมี ขององค์สมเด็จปู่ พระเป็นสิ่งที่เคารพนับถือสูงสุดแม้แต่ก้อนดินก้อนกรวดก้อนหินเมื่อสมัยในอดีตคนมีเรื่องกัน พระหลุดไปจากปากคว้าก้อนหินใส่ปากฟันเท่าไหร่ฟันไม่เข้า เพราะพระยังอยู่ ก็มีข้อโต้แย้งต่อไปอีกอะพระมันไม่อยู่แล้วจะเหนียวได้ไงวะฮะ ก็นี่ไงล่ะครับก็คือความไม่รู้ความไม่ศึกษาของพวกท่านไง มันถึงทำให้เป็นอย่างนี้อ้าวผมก็พูดต่ออีกเรื่องหนึ่งเลยว่า เวลาที่เกิดเหตุขึ้นมาด้วยประการใดๆ จะดีหรือร้ายเอาร้ายดีกว่า จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา <coughs> วิ่งขับรถไปรถชนจนเปรี้ยง <coughs> ตัวเองไม่เป็นไรอย่างผมเนี่ยชนยุบไปครึ่งคัน ไปชนเขานะครับไม่ใช่เขาชน ไปชนตูดเขาที่เขาคอ ยุบไปครึ่งคัน ในครอบครัวไม่เป็นอะไรเลยทุกคนไม่มีอยากบาดเจ็บอะไรต่างรูปสมเด็จปู่นี่ตั้งอยู่นี่ กระเด็นมาตั้งข้างหน้าปุ๊บอยู่ข้างหน้าแล้วก็อยู่จนหน้ารถจนทุกวันนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราทำความดีแล้วพลังบารมีจะออกไป แต่ที่ออกไปนั่นคือสมเด็จปู่เหรอไม่ใช่ครับคือพระสมเด็จเหรอไม่ใช่ครับอ้าวแล้วอะไรอ่ะอาจารย์พูดอะไรสับสนแล้วงงแล้ว ฟังผมนะ <coughs> วันหนึ่งในมนุษย์โลก เทพธิดาฟ้าดินที่สถิตอยู่บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล ได้เสด็จลงมายังมนุษย์โลกวันละหนึ่งพระธรรมขันธ์ เพื่อไปปกปักรักษาคุ้มครองคนบ้างรถบ้างเป็นแม่ยานางรถบ้างเป็นแม่ยานางเรือเป็นแม่ดื่มเป็น เรียกว่าเทพสถิตผู้รักษาแม่ยานางรถ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลารถชนกัน ไม่ใช่พระที่คอคนเทพ ที่สถิตไม่ใช่สิงสิงคือผี องค์เทพที่สถิตในพระนี่แหละครับกระโดดออกไปกันไว้ ซึ่งมันเป็นมหานิมิตอันสำคัญมากที่จะกันพยันตราย เทพครับออกไปช่วย พระน่ะเป็นปูนออกไปไม่ได้หรอก อยู่ในคอเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ว่าพระลอยออกไปเลยแล้วไปกันอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่เขาปลอดภัยทุกคนนั้นเกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ เกิดจากบุญญาธิการเกิดจากพลังบารมีอันดีที่ออกไปป้องกันความเลวร้ายไว้ อย่างนี้ครับเขาเรียกว่าเทพออกไปช่วยนะฮะไม่ใช่พระออกไปช่วยนะไปคว้าคอเฮ้ยมันมีพระอะไรดีวะ ยิงไม่เข้าไม่ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ได้ ให้ข้อคิด ใน ช่วงนี้ไว้อย่างนี้ขอพักเพียงเท่านี้สำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ